วันนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะช่วยกันทำเมนูที่เรียกว่าหลายๆคนเคยกิน แล้วก็ใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งอยากจะลองทำดูสักครั้ง เรามีตัวช่วยพิเศษนะครับ มาช่วยให้การทำของเรานั้นมันง่ายขึ้น
มันต้องง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แค่หมุนไปคลิกเดียว เปิง โอ้ย
โอเค good job
โอ้ย
อุ้ย ว้าว very good เคี้ยวดังกรุบเลยอ่ะ
เสียวเขาขอได้แล้วขอได้แล้วของผม
พอแล้วเหรอ เฮ้ย Amazing มากเลยอ่ะเออ
จริงเหรอ
เป็นไง พูดเลยเหรอ
อร่อยมากมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง icebank Diary ครับและนี่คือรายการ
ค่ะ ไอซัด
แบงค์โซย
โอ้โห
คือ อี พี นี้ปกติแล้วไอซัดแบงค์โซยเนี่ยก็จะเป็นแบบทำอาหารกันในครอบครัวหรือว่า
อืม พาไปกิน
พาไปกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่า
อืม
อี พี นี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อุ้ยจริงเหรอ เขาว่างถึงขนาดให้เกียรติมาร่วมช่องเลยเหรอพ่อ
ใช่ปกติเขาจะไม่ยอมมาถ่ายกับเราเลยนะคนเนี้ย
โอ้โห เพราะฉะนั้นขอทุกท่านนะคะปรบมือต้อนรับให้กับยูทูบเบอร์ชื่อดังของเราเลยค่ะ ณิลลา ลิลวราค่ะ โอ้ยหัวเราะยิ้มสวยอ่ะช่องหนูชื่อว่าช่องอะไรคะ
โอเค
ลิลลาลิวลาค่ะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะช่วยกันทำเมนูที่เรียกว่าหลายๆคนเคยกิน แล้วก็ใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งอยากจะลองทำดูสักครั้ง และณิลลาก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะทำด้วย เมนูที่เราจะทำเนี่ยมันทำทั้งร้อนแล้วก็เย็น วันนี้เรามีตัวช่วยพิเศษนะครับ มาช่วยให้การทำของเรานั้นมันง่ายขึ้น เดี๋ยวพ่อจะไปจัดเตรียมเครื่องมาให้แม่นะครับ
มาค่ะสำหรับเมนูร้อนนะคะ คือนมถั่วเหลืองนั่นเองนะพ่อแบงค์นะ
ครับ
ส่วนประกอบหรือส่วนผสมง่ายๆเลยก็คือนี่ถั่วเหลืองนะคะนี่แต่ถั่วเหลืองเนี่ยเราต้องนำไปแช่น้ำหนึ่งคืนนะพ่อแบงค์แต่เราได้ทำการแช่มาแล้วนี่เลยโอ้โหฟูฟ่องละอองฟิวมาก
อ่า
นี่นะคะหน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้นะพ่อแบงค์แล้วเราก็ง่ายๆเลยก็คือใช้ถั่วหนึ่งร้อยกรัมกับใช้น้ำหนึ่งลิตรนะตื่นเต้นแล้วนะเราอยู่กับ Tefal Perfect Mix Cook ค่ะรุ่น บี แอล แปดสาม เอส นะคะเมนูร้อนนะคะเราจะใช้โปรแกรมนะคะ Multi Grain Milk นะคะนี่มันจะอยู่ในนี้นะปั่นพร้อมปรุงสุกนะคะทำงานง่ายลดขั้นตอนเลยเหมือนที่พ่อแบงค์บอกไปว่าบางที่เนี่ยเราอาจจะต้องแกะเปลือกแกะอะไรออกใช่ไหมพ่อที่มันที่มันเป็นใช่ที่มันเป็นกากเป็นอะไรอย่างเงี้ยต้องกรองแต่เครื่องนี้นะไม่ต้องกรองพ่อเพราะว่าเขาปั่นละเอียดมาก
ใช่ต้องกรองด้วย ปั่นไปด้วยแล้วก็ทำร้อนไปด้วยในตัว
ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าฝาเนี่ยเขามีระบบนิรภัยด้วยนะถ้าเราเนี่ยไม่ได้ปิดฝาหรือว่าสมมุติว่าเราใส่ของไปหมดแล้วเนี่ยแต่เราปิดฝาไม่แน่นหรือเราลืมปิดฝาแล้วเด็กมาเปิดหรือใครมาโดนเราอะไรอย่างเงี้ยนะพ่อมันไม่ปั่นให้นะ
อืม อ๋อเหรอ
บ้านเราอ่ะคือเหมาะมากเลยเพราะว่า
เหมาะกับเด็กมากเลยเพราะเด็กที่เดินไปเดินมาอยู่ตอนนี้นะฮะอันตรายมากเลยนะเครื่องปั่นกับเด็กเนี่ยฝามันจะมีระบบล็อกนะที่จะเป็นตัวเซ็นเซอร์บอกว่าฝาปิดสนิทแล้ว
ใช่เพราะ เหมาะกับบ้านที่มีเด็กเล็กด้วยนะเพราะว่ามันปลอดภัย
เหมาะกับคนซุ่มซ่ามด้วยครับผม
<laughs> ยังไงหรอ
เออมาถึงวิธีการทำ
ขั้นตอนแรกนะคะง่ายๆเลยอันดับแรกนะเราใส่น้ำไปนะคะหนึ่งลิตรนะพ่อแบงค์ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยหนึ่งลิตรเป็นครั้งแรกที่ฉันทำนมถั่วเหลืองแล้วแบบมันต้องง่ายขนาดนี้เลยเหรอสำหรับถั่วเหลือง
อืม คือนอกจากจะบอกลิตรแล้วนะครับ
ก็สองด้านนะคะมีทั้งลิตรทั้งกรัมนะคะฉันตื่นเต้นกว่าเธออีกฉันไม่เคยทำอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันทำง่ายนี่เราก็สามารถทำเมนูอื่นได้ง่ายมากเลยโดยที่ไม่ต้องกรองกากเลยถูกปะอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยกรัมนะแล้วเราก็เอาถั่วเหลืองของเราเนี่ยใส่ลงไปเราค่อยมาใส่ถั่วเหลือง เฮ้ยตื่นเต้นเนี่ยถ้าเกิดไอ้ทำได้นะคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นอ่ะเกี่ยวกับพวกเครื่องปั่นอ่ะก็ต้องทำได้ถูกปะ
ใช่
อย่าลืมนะคะน้ำหนึ่งลิตรนะคะกับถั่วเหลืองหนึ่งร้อยกรัมนะจริงๆแล้วมันจะมีตัวเลื่อนปิดหมุนอย่างนี้เนาะแค่หมุนไปคลิกเดียวเปิงโอ้ยพ่อเสียงมันดังแล้วแสดงว่า
พร้อมทำงาน
เออ
วิธีการทำครับง่ายมากแค่กดปุ่มเดียว Multigrain Milk เรามาเริ่มกันปุ่มนี้นะครับหลังจากกด Multigrain Milk ปุ๊บกดปุ่ม Start ครับปุ๊บ จะเริ่มเลยว้าวใช่มันจะใช้เวลาในการทำแบบถ้าเป็นเมนูธัญพืชที่เป็นเมนูร้อนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม อ๋อคือครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเนียนใส่กริบพร้อมทานได้เลยเหรอ
ใช่ครับเขาว่ากันว่ามันปั่นละเอียดมากๆและตอนนี้มันกำลังทำความร้อนอยู่
พ่อ กำลัง
ตอนนี้เครื่องปั่นทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะหยุดแบบนี้เลยไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้วคือตอนนี้เสร็จแล้วรอให้มันแบบหายร้อนขึ้นนิดนึง
พ่อมั่นใจไหมว่าแบบกากหรืออะไรมันจะแบบไม่เหลือเลย
เมื่อกี้ตอนปั่นมันปั่นละเอียดมากทำไงดีไว้ฝั่งนี้ เดี๋ยวนี้ลาชิมแม่ชิมดูนะว่าฝีมือของเครื่องนี้มันจะออกมาอร่อยเหมือนที่ร้านอื่นๆเขาทำกันไหมนะครับ
อ๋อระวังนะคะพ่อแบงค์
ร้อนไหม
นิดหน่อย
โอเคพอละค่ะกำลังด
ว้าวว้าวว้าวี
นมถั่วเหลืองบายแม่ไอนะเทโดย
อ้าวใบไม่ไอซ์เหรอ
เทโดยพ่อแบงค์นะคะ
นี่นะครับโอ้โหดูควันหอมฉุย
เอ้ยมาค่ะได้เวลาชิมนมถั่วเหลืองร้อนแล้วนะคะ
เออเห็นได้ไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ณิลลาจะกินนมถั่วเหลืองฝีมือคุณแม่ใช่ไหม
ขอ
มาค่ะเดี๋ยวคุณแม่ขอชิมก่อนหรือว่าให้นีนาชิมก่อนดีคะ
หนูขอเอาเป็นช้อนตัก
ขอพ่อชิมก่อนได้ไหมขอชิมก่อนได้ไหมพ่ออยากกินก่อน
ได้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 
ขอชิมก่อนได้ไหมขอชิมก่อนได้ไหม
เอาไปเลยเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลยเหรอ
อ้าว
เขาไม่อยากกินของฝีมือคุณแม่เหรอ
ณิลลาไม่อยากชิมฝีมือคุณแม่เหรอ
แล้วพ่อกินขวดแรกพ่อก็ต้องกินก่อน
โอเคโอเค
เพราะพ่อคือเจ้าของ
โอเคอ่ะมากินกัน
อ๋ออ่ะมาคุณพ่อชิมก่อนนะคะมา
อร่อยแน่ๆเลย
ไอ้พ่อทำไมปากสั่น
เฮ้ยมันสดชื่นแล้วมันไม่มีแบบไม่มีความรู้สึกว่ามันเคยเป็นเป็นกลิ่นของเม็ดถั่วเหลืองอ่ะเฮ้ย Amazing มากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เอามาพี่ณิลลา
ลาชิมดิ
ขอเป็นช้อนนะ
อือวิณิลลาสดดังซูดเลยอ่ะ
แสดงว่าอร่อยแน่เลย ว้าวเฮ้ยเป็นไง พูดเลยเหรอ
อร่อยมากมาก
เย
โอ้
้
ยนมถั่วเหลืองของแม่ สุดยอด เดี๋ยวตามคุณแม่ชิมบ้าง
แม่ชิมแม่ชิม
แม่อยากรู้ว่าที่เขาบอกว่ามันกรองกากมันกรองได้จริงไหมเวลาชิมไปมันจะมีเนื้อสัมผัสของเมล็ดถั่วอยู่บ้างไหมเม็ดเปลือกเม็ดใดๆหรือว่ามันจะละเอียดนุ่มไปเลย
อืม เป็นไงบ้างแม่โอ้โหแม่กินเยอะมาก <laughs> แม่กินเยอะมากก็ดิ
แม่พยายามกินให้เยอะเพื่อให้ไอ้แก้วเนี่ยมันนอนแล้วให้ก้นอ่ะมันไหลมาถูกไหมแต่แม่ทำแล้วมันไม่มีนะคะอันนี้ไอ confirm แล้วการันตีได้เลยว่ากากมันไม่มีจริงๆ
จากขั้นตอนแรกอ่ะมันเป็นเม็ดอย่างเงี้ยแข็งๆเนี่ย
อืม
เนี่ยแข็งๆแบบนี้เลยอ่ะซึ่งพอเราไปแช่น้ำใช่ไหมแล้วเอาไปปั่นอ่ะมันกลายเป็นน้ำแบบนี้ได้พ่อ Amazing อ่ะแม่
พ่อชอบพ่อชอบในเรื่องเทคโนโลยีที่มันแบบทำให้ว้าวเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยพ่อแบงค์นี่เขา love มากนะคะเอ
เออ เมนูนี้เรียกว่า
อ
success ไปหนึ่งอันแล้วเมนูร้อนต่อไปเป็นเมนูเย็นนะฮะ
ใช่ ค่ะ อืมเมนูเย็นพ่อแบงค์กับนีนาทำอะไรกันคะ
ไอศครีมค่ะ
โอ้
เออ เมนูต่อไปเราจะทำไอศครีมซอเบตกล้วยช็อกโกแลตนะครับผมซึ่งสูตร้เนี่ยจะค่อนข้างแบบมีความซับซ้อนแต่จริงๆแล้วมันง่ายมากเดี๋ยวเราจะใช้โปรแกรม
อืม โอ
Ice Crush ซึ่งอยู่ในเครื่องนี้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูวิธีการว่าเมนูเย็นเขาก็ทำได้จริงไหมนะจ๊ะ
อืม
เดี๋ยวไปล้างอันนี้ก่อนอันดับแรก
เฮ้ยกินต่อดีกว่าใครไปล้างไปล้างเลยฉันไม่ล้างจ้าฉันขอกินนมร้อนฝีมือฉันก่อน
อะไรครับเนี่ย
เอาละครับหลังจากที่เราไปล้างอันเมื่อกี้แล้ว หลายคนก็จะเห็นว่ามันจะเป็นโบๆแบบนี้นะ ก็คือตัวใบมีดเนี่ยมันสามารถถอดได้คือหลายๆบ้านเนี่ยจะมีปัญหาไม่ชอบใช้เครื่องปั่นกันเพราะว่าล้างยากอ่ะกว่าจะถอดใบมีดออกมาแบบนี้มันบางเครื่องมันทำไม่ได้แต่เครื่องนี้สามารถถอดใบมีดออกมาล้างจนสะอาดหมดจดได้แล้วตัวเครื่องเองเนี่ยก็มีโปรแกรมทำความสะอาดอัตโนมัติในตัวมันด้วยนะครับ
ว่าหนูจะให้พ่อใส่แล้วนะ
นี่ ตัดเข้าไปแล้วก็กดกลับเข้าไปนะครับ นี่กดใบมีดกลับเข้าไปแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่าวันนี้เราจะทำไอศครีมกันนะคะเมนูที่สองนะพี่ณิลาจะเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยนะมีอะไรบ้างส่วนผสม
มีกล้วยเย็นกล้วยไม่เย็น
มีกล้วยนะค่ะอันนี้อะไรคะ
ช็อกโกแลตชิพผงโกโก้และที่ตกแต่ง
อันนี้ที่ตกแต่งนะเดี๋ยวเราจะทำไอติมกล้วยกันนะครับเอากล้วยนะครับกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้นะครับเอาหั่นเป็นแว่นแบบนี้อันนี้คือเราหั่นมาเรียบร้อยแล้วแช่ตู้เย็นให้มันแข็งสักนิดนึงกล้วยแช่แข็งนะครับนี่เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยหนึ่งถ้วยตวงนะ โอเค good job ใส่อันนี้เราใช้สองช้อนแกงนะครับสูตรของบ้านเรานะเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อยกให้หนูดีกว่า
โอเคโอเคมาอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
ตักให้เต็ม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 
ติมสุดหัวใจแล้ว
สุดหัวใจแล้วเหรอ
จิ้ว
โอเคอ่ะส่วนผสมของเราเรียบร้อยนะครับปิดฝากัน
จิ้วจิ้วจิ้ว มาปั่น กัน
ที่การปิดฝาก็เหมือนเดิมต้องปิดให้สนิท
ก็ ก็หมุน
หมุนเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราใช้โปรแกรม Ice Crush นะครับในการปั่นซึ่งเครื่องปั่นนี้เนี่ยมีกำลังไฟถึง หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับแรงมากเพราะฉะนั้นปั่นน้ำแข็งยังได้เลยนะใบมีดก็คมมากเป็นใบมีดระบบ
โอ้
Poweric หกแฉกนะครับปั่นได้ละเอียดมากๆเราจะเห็นแล้วว่าไอเมนูเมื่อกี้มันกลายเป็นน้ำเลยใช่ไหมเดี๋ยวมาดูอันนี้ว่ามันเป็นยังไงนะคะกดเลยนะคะ
เอีย ก็เลย
เริ่มนะคะ
หนึ่งนาที
ใช้หนึ่งนาทีนะ โอเค
เริ่มโอ้ย
อุ้ย ตกใจ อุ้ยเหรอ แรงมากไหม ต่อไปเราก็จะใส่ตาหนูแล้วอ่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ
ใส่แบบไม่ต้องหมดก็ได้นะ โอเค พอแล้ว พอแล้ว คนในนี้เลย
นี่นะคะช็อกโกแลตไอศครีม
เดี๋ยวเราเอาให้มันไปเซ็ตตัวนิดนึงในตู้เย็น เดี๋ยวพ่อไปแช่ตู้เย็นอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยออกมาแล้ว
กี่นาทีคะ
น่าจะสักสิบนาที อ่ะ ตอนนี้นะครับไอติมของเราออกมาจากตู้เย็นนะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขูดแล้วก็ใส่ในถ้วย แล้วพี่ณิลามีหน้าที่ทำอะไรคะ
ตกแต่ง
ว้าว เขาเรียกอะไรอะซอเบตเหรอ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าซอเบตกล้วยอุ้ย
เราจะได้กินเมื่อไหร่อะคะ
ได้กินเลย
ขอ
ขออีกอันหนึ่งได้ไหมคะ
ขออีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวจะเอาสองลูกไม่ใช่เหรอคะ
ทำเลยเต็มๆเลยลูก
ใช่ แล้วมีกี่คนที่จะกินอ่ะ
หนูอะเต็มเต็ม
หนูคนเดียว
อือโอเค
ว้าว
ว้าวป่ะคะ
ลูกตกแต่งกัน
อ่ะตานิลาตกแต่งนะ เพราะด้วยความที่มันเป็นไอศครีมซอเบตช็อกโกแลตแล้วก็เป็นกล้วยนะ มันก็จะมีความแบบเข้มข้น เพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็นน้ำตาลเกล็ดที่เป็นสีสี rainbow ให้ณิลาเป็นคนตกแต่งนะ มันจะได้แบบมีความหวานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ว้าว very good โอ้ น่ารักมากเลยอะ rainbow ของหนูอะ
คือตัดมากโอ
โอ้ยใส่ช็อกโกแลต้เพิ่มนะ ใส่อีกไหม เยอะๆ ว้าว
พอแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
น่ารักมาก
เดี๋ยวพ่ออยากกินไหมล่ะ
อยากกินอยากกินอยากกิน
นี่คือฝีมือของหนูนะคะ
โอเค โอ้เสียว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 อุ้ย อืม อืม เคี้ยวดังกรุบเลยอะ เขาเรียกอะไรนะ
นมโบ
เป็นโบใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกนะ ไอที่หนูใส่ไปนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตชิพ โอเค นี่เมนูเย็นของเราเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวพ่อขอชิมบ้าง เดี๋ยวให้แม่ชิมด้วย ดูซิว่าอร่อยไหม หุยตื่นเต้นน่าทำไอติมได้แล้วว่าบ้านเราต่อไปเนี้ย นี่
ตักตรงที่หนูชอบอ่ะ
ว้า
กินเลยกินได้แล้วเนี่ยมัวแต่ว้าวว้าวว้าวค่ะ
ว อืม
เดี๋ยวพ่อพอได้แล้วพอได้แล้วค่ะพอ
โอ้ยแล้วเหรอ ไม่แบ่งแม่แบ่งแม่บ้างไหม
พอ แม่ไม่ชอบกินขนมนี่
เอาเอาหนูกินหนูกินหนูกินพูดเลย
กินแค่สองคำพอ
โอ
นี่คำที่หนึ่ง
แต่ว่าชอบจริง้แล้วพ่อถูกใจนะเนี่ย
โอ้โห
เอามา
เดี๋ยวหลังทำให้กินอีก
สำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัวเรานะคะ ขอขอบคุณ Tefal Perfect Mix Cook รุ่นอะไรคะ
รุ่น บี แอล แปดสาม เอส ค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวช่วยที่เพิ่มเมนูโปรดของเราให้ในบ้านแบบเพิ่มขึ้นอีกนะ มีเมนูไอศครีมวันนี้แล้วก็เมนูอะไรนะฮะนี้
อืม
นมถั่วเหลือง
เฮ้
เอ้ยเก่งมาก
ยเก่งมากนะคะ
เครื่องนี้นะครับเรียกว่าตอบโจทย์มากทำได้ถึงสิบเมนู ซึ่งเป็นเมนูอัตโนมัติที่กดแค่ปุ่มเดียวเอง
สรุปว่าเครื่องนี้ดีไหมพ่อแบงค์
โอ้สุดยอดอ่ะ Amazing มากเลยอ่ะ
มันง่ายมากต่อการใช้ อีกอย่างหนึ่งบ้านเรามีเด็ก แน่นอนมันมีระบบป้องกันสำหรับเด็กด้วย
ทำความสะอาดง่ายนะ พอเราทำเสร็จปุ๊บคุณจะไม่เห็นว่ามันเลอะเทอะเลยเพราะผมไปทำความสะอาดมาแป๊บเดียวถอดใบมีดอะไรออกมาล้าง่ได้เรียบร้อยเลยนะฮะ
ใช ใช่
มีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทดลองนะ
โอ้พ่อแบงค์ถ้าเกิดใครอยากซื้อไปใช้ อ่ะพ่อแบงค์มีอะไรดีๆมาเสนอคนดูช่องเราหรือเปล่า
สำหรับใครที่ดูช่องเรานะฮะ
อืม
เรียกว่ามันพิเศษมากๆ เพราะว่าผมมีโปรโมชั่น สิบ เดือน สิบ ที่ตอนนี้ทุกคนต้องไปช้อปปิ้งกันที่เซ็นทรัลออนไลน์ครับผม
อื
โปรโมชั่นสาม
ม
ต่อสุดพิเศษ ในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น ต่อที่ หนึ่ง เครื่องปั่นร้อนเย็นพลังสูง Perfect Mix Cook ราคาสุดพิเศษจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่อที่ สอง กรอกโค้ด ที เอฟ ไอ Bank ลดเพิ่มทันที หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่อที่ สาม รับเพิ่มหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่น อี วาย หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด มูลค่า สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ของขวัญชิ้นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ
อุ้ยมันคุ้มอะไรขนาดนั้นเอาแม่บ้านจ๋าแม่บ้านจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้าไปเลยนะถ้าใครพร้อมและอยากได้แบบไอซ์แบบแบงค์นะจัดเลย
จัดเลยไหม
จัดเลยค่ะ
แต่ที่สำคัญก่อนจะจากกันไป นี่พ่อไปเอาให้ พ่อซื้อมาอีกหนึ่งเครื่องนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้คุณยายใช้กัน
เอ้ยดีเพราะว่าคุณยายเนี่ยทำไอซ์ซัดแบงค์โซ้ยให้เราประจำ
ครับผม
จะได้มีตัวช่วยเพิ่มอีก
อ่าโอเค เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้ไปเพิ่มให้ครัวเราเนี่ยเจ๋งยิ่งขึ้นสำหรับคลิปนี้นะฮะ จบแล้วนะฮะเออใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
อ่า
เออโอเค
โอ้อันนี้สำคัญสุดๆเลย
อะไรคะ
อันนี้สำคัญสุดคือ
อย่าลืมกดแชร์ด้วย
โอ้เก่งจังเลยฝากช่องตัวเองอีกรอบหนึ่ง
เออ
ช่องหนูคือณิลลา ลิวราค่ะ
เอ้ยขึ้นตรงหน้าแม่อีกแล้ว
โอ้ สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายกึบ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 
บ๊ายบายครับ อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะ อุดหนุนด้วยนะ
ทีฟาวนะ ที เอส Ice Bank เออนี่ใช่ไหมคะนี่ละ
เอ้ยขอโทษ ชี้กันให้เยอะเลย
ไป เอาไปให้ยายก่อน
ไป
ไป
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย